และคลิปที่ทุกคนกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปจากการอัดแยกและคลิปจากไฮไลท์ของ stream สดย้อนหลังนั่นเองนะครับใครที่อยากรับชมคอนเทนต์ใหม่ๆแบบสดๆก่อนใครนะครับก็อย่าลืมแวะเข้ามาหากันได้นะครับไม่ว่าจะเป็น twitch.tv/znebtv นะครับหรือว่าเป็นในช่อง YouTube ของผมนั่นเองนะครับผม live stream 2ที่ทุกวันนะครับอย่าลืมแวะเข้ามาทักทายกันนะครับผม ต้องเซตฉากป่ะ โอ้ไอ้เหี้ยติด ที่ชิ่งมันน้อยไปหน่อยนะ ฉันจะฉาบแก ฉาบเลยอะ skin น้ำแข็งขายช่วงไหนมันเป็น skin จากรอยแยกครับไม่รู้เหมือนกันจะเอากลับมาขายเมื่อไหร่ กูรอได้ น่าจะประมาณ15วิละ เซตนี้แม่งได้เรื่องเลยอะ เพราะว่าถ้าจะแกะโทเทมมันก็จะล็อกก่อน16วิ อะไรเนี่ยเก่งครับ ตกน้ำตกรถตกเรือตกท่าน้ำ ขนาดนั้นเลยเหรอ เฮ้ยมันเอาขึ้นมาแล้วนี่หว่า สวัสดีครับผม Division มันน่าจะต้องมาแอบแถวๆบ้านใหญ่นี่แหละ เพราะว่ามันล็อกหลุมบ้านใหญ่มา เดี๋ยวลองอีกเปิดตู้เดียวเจอเลย <laughs> จบเกมนี้อธิบายได้ครับ มันต้องมาแอบแถวบ้านใหญ่อยู่แล้วมาล็อกหลุมบ้านใหญ่ไงเพราะว่าเราโมลิปุ๊บหลุมมันจะเกิดทันทีอ่ะ เหมาะมาก perk เนี้ยกับไบค์คือเหมาะมาก จริงๆตัวอื่นก็ได้นะแต่ว่าไม้ไบค์มันเหมาะเพราะว่ามันไล่เร็ว พอมันมีคนแกะปุ๊บมันขึ้นล็อกเรา ก็พุ่งไปตรงนั้นได้เลยอะ โอเคเดี๋ยวอธิบายให้นะครับไอ้กลืนกินกับอันนี้ไม่ต้องอธิบายนะแกะช้ากับฆ่าได้ใช่ไหมอันนี้คือทุกครั้งที่เขาแกะโทเทมอะครับไม่ว่าจะเป็นโทเทมปกติไม่ว่าทุกครั้งที่เขาแกะโทเทมไฟอะแล้วแกะจนแตกอะ มันจะเป็น perk นี้ที่แตกเสมอครับก็คือเป็น perk กันโทเทมไฟอันอื่นไม่ให้แตกก่อนจะเป็นอันนี้แตกก่อนอันแรก get ปะ
ทีเบนซ์ ของน้องออนยัวอีอี
ของน้องออนโยอีน้องโยคุณเดน100ครับ อีอีได้เหรอ แล้วทำไมไม่พิมพ์ชื่ออ่ะไม่ออกบอก หายไปใส่ แน่ รู้เนื้อเรื่องก่อนดูก็พระเอกมันไม่มีพลังเวทมนต์ไงก็นี่ก็เนื้อเรื่องประมาณหนึ่งแล้วป่ะ โลกที่เวทมนต์เป็นใหญ่แต่พระเอกไม่มีเวทมนต์นี่ก็ spoil ประมาณหนึ่งแล้วนะ เพลงมันได้หนังสือยัง อดีนุกได้เวลาฮีโร่วันนี้เล่นยาวป่ะ เพลงมันได้หนังสือยัง ได้แล้วก็นั่นแหละพลังเดี๋ยวมันจะมีพลังของมันอะที่ไม่เหมือนคนอื่นเขา เอาพลังนะแต่ spoil ให้ว่าพลังมันคืออะไร ดาบและคาถาไม่ใช่ครับ Black Clover Black Clover คืออะไรพลังมันคือ พลังมันจะ <laughs> ไอ้เหี้ยกูต้อง spoil จริงๆเหรอเนี่ยไอ้สัตว์มันจะสนุกไหมเนี่ยพลังมันจะ สามารถดึงดาบสีดำๆออกมาได้ ดาบมันมีความสามารถในการแบบว่า ลบล้างเวทมนต์ได้อะแบบใครใช้เวทมนต์มามันสามารถใช้ดาบตัดเวทมนต์ได้ประมาณนั้น นึกว่าที่คุยนี่เรื่องมัดคุงยอดนัก <laughs> มันก็แนวแนวเดียวกันหมดไอ้เหี้ย นี่แหละพระเอกใช่ แต่มันมีพลังมากกว่านั้นอีกอะต้องดูไปเรื่อยๆ ให้มันช่วยก่อน ไม่มีใครช่วย สวย ตัวเอกตะโกนเก่งแต่เพลงไม่เก่งสักที <laughs> ช่วยซะ เอาไอสัตว์ปล่อยตายเฉยเลยเวน อ้าวชิบหายละ ทำไมมันตัวเล็ก ใครตัวเล็ก พระเอก มันไม่แดกนมมั้งตอนเด็กๆกูจะรู้ไหมเนี่ย ไอ้ที่นี่มันแขวนแล้วตายยังวะผมไม่แน่ใจว่าใครแขวนแล้วตายมั่ง เดี๋ยวนะเดี๋ยวตีคนนี้ไอ้คนนี้ยังไม่ได้แขวนแน่ๆไอ้ลองไอ้ลงอะไร เอา เดี๋ยวโง่ให้มันโดด ฮิวดิมึงฮิวเพื่อนดิ มึงฮิวเพื่อนดิ มันทำเชี่ยอะไรของมันวะ เออ ให้มันไปช่วยจะได้โมลีได้ มันต้องดูได้กว่าพระรองเออใช่เนื้อเรื่องมันทำมานะให้ไอตัวมันชื่ออะไรโนโน่อ่ะ ฟีโน่สกูปี้ไออ่ะ ช่วยซะ ยูโน่เออ เหมือนรีวายกับเอเลน ไม่เหมือนเหมือนตรงไหนวะไอ้เหี้ย ยูโรเหรอยูโรก็อร่อยเลยครับตัดเค้ก อะไรวะเนี่ย กูจะรั่วกับคำถามน้องออนยัว มันจะโตไหมพระเอกกูหลุดเลยเหี้ย พระเอกมันจะโตไหม <laughs> ก็มันก็ตัวแค่นั้นแหละชิบหาย คือมันโตแค่นั้นแล้วมันเป็นพระเอกไม่ได้ไง นั่นอยู่บ้านฟ้า ไม่เท่เลยตัวกระเปียก เอ้า ดูอย่างโคนันสิ เราดูอย่างโคนันสิ ดาบพิฆาตอสูรพระเอกก็ตัวกระเปียกนะ สเตปเมอร์สตรีมเมอร์เป็นนักชีววิทยา รีวายก็ตัวเล็กรีวายก็ตัวเล็กนะ ไม่เคยดูพอมาบอกไม่หนุกมันไม่ได้เชิงไม่หนุกดาบพิฆาตอสูรมันธรรมดาเข้าใจคำว่าธรรมดามันไม่ได้คือ คนจะอวยกันเยอะแบบว่าคนชอบกันเยอะอะไรพิฆาตอสูรแต่คือรู้สึกว่าส่วนตัวมันธรรมดามันไม่ได้แบบ มันไม่ได้แย่มันไม่ได้ไม่หนุกแต่มันก็ไม่ได้แบบโอ้ว้าวเชี่ยสุดยอดแบบโอ้โหอะไรขนาดนั้นอะเข้าใจไหม ภาพมันสวย เออ ภาพมันสวย ใช่ ภาพมันสวย ทันจิโร่ยังเก่งขึ้นนะ แต่แบล็คโคเวอร์ไม่เก่งสักทีท้อมันยังไม่จบใช่ไหม คือดูตั้งแต่ โอ้โห ดูตั้งแต่ 2019 มั้ง เออ ดูตั้งแต่ปลายปี 2019 อ่ะ ยังไม่จบอีกเหรอสัตว์